ท่านคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าบุคคลเหล่านี้เขาทำอะไรกัน แล้วเขาทำอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จ และก็พลิกชีวิตได้มากมายขนาดนั้น ก่อนอื่นครับผมอยากจะให้ทุกท่าน รู้จักกับธุรกิจของเราและก็คอนเซปต์ของธุรกิจของเรากันก่อนนะครับ ธุรกิจที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายหรือว่า Network Marketing นั่นเองครับ ง่ายๆครับคือการสร้างเครือข่ายของผู้บริโภค โดยการเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า เพียงเท่านี้เองครับ ทุกท่านก็สามารถสร้างธุรกิจ แล้วก็ทำเงินได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจคอนเซปต์ของธุรกิจ แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของบริษัทมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะให้ทุกท่านลองชมVTRของบริษัท Joy Coin แล้วก็ห้างจอยมาร์ทสะดวกซื้อของเรา เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจให้เจริญยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด จึงได้พังงาดขึ้นอย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์เพื่อการจดจำที่ง่ายขึ้น โดยการนำฐานธุรกิจที่สมบูรณ์แบบของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด บวกผสานกับร้านขายตรงสะดวกซื้อจอยมาร์ทโดยมุ่งเน้นถึงความทันสมัย พร้อมรองรับการขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศ ที่เริ่มขยายวงกว้างออกไปอย่างต่อเนื่อง การขับเคลื่อนธุรกิจที่เปี่ยมพลานุภาพ เดินหน้าไปพร้อมๆกับโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานสากล ด้วยเงินลงทุนสูงถึงกว่า 200 ล้านบาท โดยปัจจัยหลักเพื่อการพัฒนาและผลิตยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิง ซึ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายในปัจจุบัน พร้อมๆกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพอื่นๆ อีกหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์คุณภาพอื่นๆ ที่ได้มีการจับมือกับบริษัทพันธมิตรต่างๆ เพื่อเสริมทัพธุรกิจให้ครอบคลุมสินค้าที่มีกว่า 10,000 รายการ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและการดูแลผิวกาย กลุ่มผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลรักษารถยนต์ และกลุ่มสินค้าการประกันภัย รอคุณอยู่ในทุกร้านขายตรงสะดวกซื้อจอยมาร์ททั่วประเทศ ทั้งนี้เพราะเพียงแค่คุณซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน และบอกต่อให้แก่ผู้อื่นไปอีกเป็นลำดับ นั่นหมายถึงคุณกำลังทำธุรกิจเครือข่าย และกำลังสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไม่มีวันสิ้นสุด จึงอาจกล่าวได้ว่า บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด เป็นธุรกิจที่มีสินค้าให้เลือกซื้อได้หลากหลายรายการ เพื่อสนับสนุนแนวความคิดหลักของบริษัท คือ ให้ทุกรายจ่ายเปลี่ยนกลับมาเป็นรายรับของสมาชิก บนหลักการทำง่ายได้จริงและมั่นคง
ก่อนอื่นนะคะเราก็ดูสินค้าในจอยมาร์ทของเรานะคะ มาทางนี้เลยค่ะ คนเยอะมาก
แนะนำเคาน์เตอร์หน่อย
อันนี้คือเคาน์เตอร์จ่ายเงินของ จอยมาร์ท
ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกบริษัทจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดทุกท่านนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเครื่องดื่มของเราออกไปแล้วนะคะกระติกน้ำแข็งก็ออกไปแล้วนะคะกติกาง่ายๆของเรา ปกติแล้วท่านซื้อสินค้า 200 บาทท่านจะได้รับคูปองชิงรางวัล10,000
จอยมาร์ทสะดวกซื้อของเราก็มีสินค้ามากมายเลยนะคะ อันนี้ครีมโอเลครีมออน โรลออนของไวท์สปาโรลออนนีเวียนะคะ แล้วก็ โลโซน่า ครีมการนิเย่ค่ะ แล้วก็มีอีกมากมายอยู่ทางโน้นนะคะ อันนี้คือโซนยาสระผมนะคะ อันนี้คือคลินิก มี Head and Shoulder มีโนฟ แล้วก็มีสบู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนขนมของจอยมาร์ทนะคะ มีโฮปัง มี ปาติก้า มีตะวัน มีมโนราแล้วมีเยอะมากมายเลยค่ะ อันนี้นะคะคือ ท่านผู้ชายกินบ่อยมากคือมีเบียร์เช่นสิงห์ไฮนาเก้น แล้วก็ลีโอนะคะ นี่เราก็มีของ CP ที่ในเซเว่นก็มีของเราก็ต้องมี เช่นพวกข้าวผัดกะเพราซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย คือเป๊ปซี่พวกกาแฟ
จะมีส่วนลด
พวกของ
เปอร์เซ็นต์ลงมาอีก เพราะว่าจะซื้อไปจำหน่ายเพราะว่าซื้อเยอะใช่ไหมครับ
ที่อยู่ในตู้เย็นนะ
มันจะซื้อได้ทั้งปี
อันนี้ก็เป็นนมกล่องนะคะ ที่
ค่ะสวัสดีค่ะท่านสมาชิกจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรีชั่นจำกัดทุกท่านในวันนี้นะคะจอยมาสาขารัชดาของเรา
มีแลคตาซอย ม โฟมด น้ำของเรานะคะมียี่ห้อจอยมาร์ทด้วยนะคะ
เราอยู่บริโภคไหมครับ ต้องบริโภค ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนต้องบริโภค นะครับ
แล้วมีขวดใหญ่ด้วยนะคะ
ตื่นมาถ้าไม่ซักผ้าถ้าไม่ใช้แฟบ ก็ไม่สามารถที่จะซักผ้าได้แล้วนะครับตื่นมาไม่แปรงฟันถูกต้องไหมครับ ไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้า ก็ไม่สามารถที่ออกไปข้างนอกได้ไม่สามารถที่จะคุยกับ
อันนี้เครื่องครัวของเรา มีอย่างที่ร้านค้ามีปลากระป๋องสามแม่ครัว
คนได้
ก็ชูรส ก็ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็มีน้ำมันอีกตัวหนึ่งด้วยนะ อันนี้ของซักผ้ามีแฟบ เส้นมีบีส แล้วก็มีห่อใหญ่ ตอนนี้แฟบตัวนี้ขายดีมากๆในเจอโอสถคือว่าแฟบจอยวอนนะคะ
แซ่บ อ๋อ
โอเคค่ะ แล้วมีน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านสมาชิกบริษัทจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดทุกท่านในวันนี้นะคะจอยมาสาขารัชดาของเรามีการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะเพียงท่านสมาชิกซื้อสินค้าครบ300
ละลาย 282
บาทท่านจะได้ลุ้นรางวัลทันทีและจะได้รับคูปองชิงรางวัลเงินสด 10,000 บาทจำนวน2 รางวัลนะคะโดยเราจะมีการจับรางวัลกันในวันอาทิตย์สุดท้ายสัปดาห์ของเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะตรงกับวันที่30 สิงหาคมพุทธศักราช
เราก็มีเสื้อลายไข่จอยหมานะคะ
2552 นะคะ และเช่นกันค่ะ
แล้วมีกางเกงในผู้ชายด้วยนะคะเสื้อ
บริษัทผลิตภัณฑ์คีเน่ของเรานะคะบริการแต่งหน้าท่านฟรีนะคะโดยไม่ต้องเสียเงินและเมื่อสมาชิกซื้อสินค้าครบ300 บาทของผลิตภัณฑ์คีเน่
เกงในผู้หญิงก็มีด้วยนะคะ
ท่านจะได้รับสินค้าแจกฟรีพกพาทันที1 ชิ้นนะคะเพียง 300 บาทเท่านั้น
มีแพมเพิร์ส เด็ก
เมื่อท่านซื้อสินค้าแล้วนะคะจ่ายเงินที่แคชเชียร์เรียบร้อยแล้วนำใบเสร็จของท่านมายื่นแสดงให้กับพนักงานท่านจะได้ลุ้นรางวัลทันทีนะคะเรามีรางวัลแจกท่านมากมายนะคะตั้งแต่น้ำตาลทรายนะคะแก้วน้ำตะกร้าใส่เสื้อผ้านะคะกระเป๋าใส่เอกกระเป๋าใส่ของนะคะ
อันนี้คือ ทีเน่มีการแต่งหน้าฟรีนะคะ แต่ของจอยมาร์ทเอาใบเสร็จมารับแล้วก็จับฉลากแจกนะคะ
กล่องกระติกใส่น้ำแข็งเราก็ออกไปแล้วนะคะตอนนี้ยังวันผ้านวมยังไม่ออกค่ะท่านใดอยากได้ผ้านวมรีบจับจ่ายใช้สอยหน่อยนะคะ300
มีตะกร้ามีแก้ว
บาทเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน
วันนี้นะคะมีสมาชิกของเรามาร่วมงานของเอ็กโป
ค่ะท่านที่อยู่ด้านนอกขอเชิญทุกท่านนะคะเลือกซื้อ
ท่านแบบ เยอะมากๆเลยตั้ง
เลือกจับ
ค่ะและนี้นะคะก็เป็นโทรศัพท์ของโนเกียที่ซื้อขายนะคะโนโ
และนี่ก็คือบริษัท Joy and Coin และก็ห้าง Joy Mart ของเรานะครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากที่คุณไปซื้อที่มินิมาร์ททั่วไป ห้างสรรพสินค้าทั่วๆไป เปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อที่ห้าง Joy Mart ซึ่งคุณร่วมธุรกิจอยู่ แล้วก็แนะนำคนที่คุณรู้จักเพื่อนๆญาติของคุณเปลี่ยนที่ซื้อเหมือนกับคุณ เพียงเท่านี้คุณก็สร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างธุรกิจ แล้วก็ทำเงินได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับบุคคลในตัวอย่างที่ท่านเคยได้รับชมมาในช่วงต้นๆนะครับ และนอกจากนี้ครับบริษัท Joy and Coin เป็นบริษัทที่กำลังเติบโตยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ในปัจจุบันซึ่งมีรางวัลจากหลาย ๆ สถาบันครับมาการันตีความยิ่งใหญ่ของบริษัท Joy and Coin การันตีความมั่นคงได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมจะให้ทุกท่านลองได้ชมจาก VTR ในการได้รับรางวัลของบริษัท Joy and Coin ใน VTR ต่อไป เชิญทุกท่านรับชม VTR ต่อไปได้เลยครับ
ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกและผู้บริโภคเช่นนี้ บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด จึงได้รับการจับตามองว่าเป็นรูปแบบธุรกิจขายตรงที่มาแรงและได้รับการยกย่องจากหลายสถาบัน เห็นได้จาก เกียรติรางวัลต่างๆ ที่ได้รับมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 9 ปีที่ผ่านมา รวมทั้งรางวัล นวัตกรรมการตลาดขายตรงแนวใหม่ ที่ได้รับจากพณท่านนายกรัฐมนตรีในปี 2552 และปี 2553 ที่ผ่านมา ดร.สมชายหัตถลีละหา ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ยังได้รับเกียรติให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จท่านแรกที่ได้รับรางวัลผู้สร้างอาชีพที่มั่นคง จากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี งานประกาศผลรางวัลภาพข่าวสื่อมวลชนยอดเยี่ยม ครั้งที่ 14 ประจำปี 2552 ถึง 2553 และรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี 2010 จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการประกาศเกียรติคุณและยกย่องบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และอุทิศตนทำกิจกรรมเพื่อสังคมและประเทศในด้านต่างๆ นับเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรส่งเสริมเชิดชูเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ